กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมหนอมนาคราชคนเดิมนาคราชเมืองสุรินทร์มาแล้วครับผมบอกภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชได้เหรียญหลวงปู่สวงมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันสองเหรียญเนาะครับเนาะซึ่งผมได้มาใหม่สองเหรียญนะครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษาได้วิเคราะห์กันเนาะครับเนาะเป็นเหรียญหลวงปู่สวง ที่ออกอยู่วัดป่าโคกแก้วนะครับวัดป่าโคกแก้วแหลมทองครับผมคาดว่าเหรียญนี้น่าสิสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดครับผมเป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับคาดว่าครับผมคาดว่าหรือใครรู้ข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผมพี่น้อง เอามาให้เบิ่งเอามาให้ชมครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับได้มาสองเหรียญพี่น้องได้มาสองเหรียญนะครับแกะให้ดูเลยดีกว่า อยู่ในซองเลยครับผม เป็นเนื้อกะไหลทองครับผมเนื้อกะไหลทองนะครับโอ้ยพี่น้อง เห็นกันชัดบ่เนาะครับมันก็จะแสบๆตาหน่อยนะครับ มันเหลื่อมเนาะครับพี่น้อง โอ้ยสวยงามครับผมพี่น้อง คาดว่ากะไหลทองหรือเนื้อทองเหลืองนี่แหละครับผมพี่น้อง ถือว่าสวยงามครับผมสวยงามนะ นี่ครับพี่น้องได้มาสองเหรียญครับผมได้มาสองเหรียญนะครับเหรียญเหรียญแกะเหรียญนี้ให้เบิ่งนำพร้อมกันไปเลยครับผม วัดป่าโคกแก้วนะครับอำเภอภูสิงห์ครับตำบลละล่มครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ได้มาสองเหรียญครับเกจิอาจารย์ หลวงปู่สวงครับผม นี่เทวดาเดินดินนะครับโอ้สวยงามครับผมพี่น้องโอ้แสบตาเหลื่อมตาบ่น้อพี่น้องเอ้ย มัน สะท้อนเนาะครับเนาะเงางามมากเลยสวยงามครับผมพี่น้อง อือหือ วัดป่าโคกแก้วเนี่ยครับก็ผมก็ได้นี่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 ก็สมเด็จวัดป่าโคกแก้วนะครับของหลวงปู่สวงครับผมอันนี้ผมได้มานานแล้วครับผมนี่ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงผมเอามาแปะใส่ด้านหลังครับ นี่ เป็นพระสมเด็จที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับของหลวงปู่สวงนะครับวัดป่าโคกแก้วนี่ครับผมสมเด็จครับผมแต่สองเหรียญนี้เป็นเหรียญ นี่ ตำนานหลวงปู่สวง บักกันเหนียว บักกันเหนียว หรือบักกันเหนียวนะครับเนาะ นี่ครับผมที่ไปส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ นี่นี่เห็นบ่ บักกันเหนียวนะครับ นี่ตำนานหลวงปู่สวง นี่พี่น้อง โอ้โห สวยงามครับผม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชานะครับ ส่วนด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเป็นข้าวนะครับ เป็นรวงข้าว เป็นเคี้ยวเกี่ยวข้าวครับผม นี่ก็เป็นยันหลวงปู่สวง รุ่น หนึ่ง บักกันเหนียว นี่รุ่นหนึ่งบักอำเภอภูสิงห์ ตำบลละลม จังหวัดศรีสะเกษครับผม สมบูรณ์พูนผลครับผม นี่โอ้ยสวยงามครับวัดป่าโคกแก้ว หากพี่น้องไปพบไปเจอก็เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับผม วัตถุมงคลของหลวงปู่สวง ก็มีมากมายหลายรุ่นครับ ถึงสิบ่ทันหลวงปู่ก็ ศักดิ์สิทธิ์ครับ อธิษฐานเอานะครับเนาะ อธิษฐานเอานะครับ หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับผมพี่น้อง เอามาให้เบิ่งเอามาให้ชมกัน สองเหรียญ สวยๆเลยครับผม สวยจนเหลื่อมหมดแล้วเนาะพี่น้อง นี่หากไผศรัทธาก็เก็บสะสมได้เนาะครับเนาะ สองเหรียญนี่ครับผมพี่น้อง คาดว่าคือสิบ่มีของปลอมครับผมพี่น้อง คาดว่าจะไม่มีของปลอมนะครับ รุ่นนี้ โอ้ สวยงามจริงๆเลย น่าเก็บ น่าใส่ น่าสะสม น่าบูชาครับผม หูห่วงนี่ก็เจาะ เล็กๆ เจาะเล็กๆ นี่ โอ้ สุดยอด เก็บเด้อครับผม หากใครศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับ นี่ โอ้โห เบิ่งหน้าตาหลวงปู่ครับผม ถือว่าสวยนะครับ นี่ ตำนานหลวงปู่สวงบักกันเหนียว นี่ ด้านหลังก็เหมือนกัน รุ่นหนึ่งบักกันเหนียวนะครับ นี่ สมบูรณ์พูนผล โอ้ นี่ครับหูห่วงครับผม เล็กๆเลย ทั้งสองเหรียญนะครับเนาะ ทั้งสองเหรียญเลยครับ อือหือ พี่น้อง รอยคอปิ่น สวยงามครับผม อืม สวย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 นะครับ สวยงามมากเลย ไปพบไปเจอกะเก็บสะสมได้เด้อครับ หลวงปู่สวง เทวดาเดินดินครับ หลวงปู่เพิ่นก็ได้ละสังขาร ไปหลายปีแล้วครับผม ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนาะครับเนาะ ร่าง กายสรีระสังขารของหลวงปู่ก็อยู่ที่วัดไพรพัฒนานะครับ นี่ครับ โอ้ย ตำนานหลวงปู่สวงบักกันเหนียวเหมือนกันนะครับ นี่บักกันเหนียว นี่โอ้ สวยงามครับผม สวยงามมาก สมเด็จนี่สวยงามครับผม สมเด็จนี่สวยงามอีหลี นี่ผมเก็บสะสมบูชาติดตัวนะครับ องค์นี้ผมติดตัวอยู่ ผมใช้ติดตัวอยู่ หากใครอยาก ครอบครองก็ คอมเมนต์สอบถามได้เด้อครับผมพี่น้อง พี่น้องผมก็ขอฝากช่องน้ำเด้อครับผมหนอมนาคราชคนเดิมครับผมทางช่อง YouTube ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ มีอย่างดีๆผมจะเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับทางช่อง YouTube ครับเนาะอาหารการกินหรือ อันนี้ต่างๆครับผมสถานท่องเที่ยวต่างๆ ถ้ามีโอกาสและเวลาก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมส่วนวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนี่ผมก็มีมากมายหลายรุ่นครับผมมีมากหลายหลายรุ่นนะครับ แต่ที่เอามาให้ดูนี่คือวัดป่าโคกโคกแก้วนะครับ วัดป่าโคกแก้วนี่ทั้งสามองค์เลยนะครับ ทั้งสมเด็จนะครับ ทั้งสมเด็จนี่ ทั้งสมเด็จเลยนะครับ วัดป่าโคกแก้ว ถือว่า สวยงามครับผม เดี๋ยว ส่วนหลวงปู่สวงรุ่นอื่นๆก็นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้องกล่องนี้นะครับมีแต่หลวงปู่สวงเลยนะครับผมนี่ ทั้งกล่องนี้เนี่ยนี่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 มีแต่หลวงปู่สวงเลยนะครับ มีแต่หลวงปู่สวงเลยนี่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 ครับผม ผมมีมากมายหลายรุ่นนะครับหลวงปู่สวงนี่ครับ นี่ หลวงปู่สวงทั้งนั้นเลย นี่ครับผมพี่น้อง มีมากมายหลายรุ่นครับผม นี่รุ่นนี้ก็แปะจีวรนะครับหลวงปู่สวง นี่โอ้ยสวยงามครับผม เก็บสะสมไว้เยอะครับหลวงปู่สวงนะครับผม หากใครศรัทธาก็เก็บสะสมได้เด้อครับเด้อใครจากขอแบ่งก็มาแบ่งได้นะครับ มาแบ่งได้นะ หลวงปู่สวงครับผม พี่น้อง ก็ขอฝากช่องอีกครั้งเด้อครับผมหนอมนาคราชคนเดิมครับผม ทางช่อง YouTube นะครับ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจให้นำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครับผม ผมก็สิขอยุติคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะขอบารมีองค์หลวงปู่สวงจงปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับสำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์หนอมนาคราชคนเดิม ไปแล้วครับผมไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ